กีฬาต่างๆนะครับเขาตั้งใจมากๆเลยนะครับส่งเสียงดังๆให้กับน้องเบลขอบสนามครับเขาจะรวมเงินกับพี่ก้องเพื่อเอาขึ้นไปที่ โรงเรียนทางภาคเหนือนะครับส่งเสียงดังๆให้เบลหน่อยเลย เงินไม่ใช่น้อยๆนะครับตอนนี้น้องเบล1 ล้าน เงินเป็นล้านนะครับผม1 ล้าน เดี๋ยวให้น้องเบลได้อยู่ตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับมันเป็นความตั้งใจเนาะและตอนนี้ผมได้โอนเงินไปแล้วจริงๆแล้วได้โอนเงินไปแล้วที่ แม่สายเพราะว่าการศึกษาสำคัญมากนะครับตอนนี้เด็กๆนักเรียนคือยังไม่ได้เปิดเรียน ช่วยๆกันเนาะ ใครไม่ช่วยช่างเขาพวกเราช่วยกันเนาะ ขอบคุณมากๆครับ
จริงๆแล้วผมกับพี่เกมเป็นแค่ตัวแทนนะครับเป็นแค่สื่อกลางครับขอบสนามเป็นแค่สื่อกลางแต่จริงๆก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ มอบของมาประมูลนะครับผู้ประมูล เงินนี้เป็นเงินของพี่น้องๆทุกคนที่ สลักกันเข้ามาช่วยเหลือทำบุญ แล้วก็มอบต่อให้กับพี่ก้องห้วยไร่นะครับเอาไป ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เดือดร้อนนะครับผมว่าพี่ก้องน่าจะรู้ดีแล้วก็เอาไปมอบต่ออันนี้เราฝากด้วยพวกเราเป็นแค่สะพานบุญครับพี่เกมมีอะไรจะกล่าวไหมครับ
ก็จริงๆเชื่อว่าเงินตรงนี้ที่พี่ๆน้องๆทุกๆวงการได้ร่วมกันนะครับ เราจะนำไปฟื้นฟูนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือ อยากเห็นรอยยิ้มของพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง เงินของพวกเราอาจจะช่วยทำให้เขายิ้มได้บ้าง แม้ จะเล็กน้อยก็ยังดีครับ ก็ยังไงฝากพี่ก้องต่อด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับผมจะนำความไว้ใจนี้ ไปใช้อย่างเหมาะสมแล้วก็แจ้งให้ทุกคนทราบนะครับขอบคุณมากครับ ใครมาเที่ยวกับเพื่อนขอดูมือสูงๆหน่อยเลย